พี่เลี้ยงผู้สุดท้าย
ขอเสียงปรบมือให้นายกอีกนะ
สวดตัว
เฮ้ย ที่ได้บ้างอีกปีหน้า นายกใจทีมงานนะครับ
พี่เลี้ยงผู้สุดท้ายก้าวถอยลงจากฐาน
พี่น้องเพิ่นกับอนุรักษ์สืบสาน
ทีมงาน
ขอเชิญตั้งไฟไปทางศูนย์เวลานะครับ
แอดเทวดารวมกับท่านนายกองค์การบริหารนายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลนาเวียงท่านนายก อนันต์ทองเฟืองท่านนายกหลองนะครับนำทีมงานแอดเทวดาขนาดท่อ8มารวมจุดถวายในมือนี้เอาเครื่องเอจุดนะครับ แขกข้าฐานสู่ข้าฐานไหลจำดิน เสี้ยนยางกิน หายเสี้ยนไหลกิน ผมก็อยากให้เล่นการพนันนะครับ เครื่องเอเหมือนได้ยังสามารถยกมือนะครับ เครื่องเอเหมือนได้ยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
บั้งไฟพร้อมคดพร้อมขึ้นสูงสูง ลงสาซาทำเวลาในหลายแอดเทวดาไปทำงานจงโชคดี 5 3 2 1 ไป เป็นบั้งไฟเกี่ยวสว่านรุนแรงเอาไปคนนั้นกันเลย
โอ้ย ไปได้เสย จวด ลิบขี้เมฆ
นี่นะ ไม่จะได้เล่นการพนันนะครับ ห้ามเล่นการพนัน ที่ฝากนอดที่ดินครับ